มั่งสี่ล้านใน Facebook นะครับแปดเก้าล้านนะครับแล้วก็หมอสุนินเนี่ยน่ารักแล้วก็ให้เกียรติกับช่องผมตลอดนะครับต่อให้แกคิวไอ้โกบอย อย่าเล่นหัวไก่ โอ้ย โกบอย หมอสุนิน ฝากต่อยแม่งเลย โกบอย เออนะครับ
มึงดูหัวไก่มันกลัว
ก็ช่องช่องช่องเพลงปา Party in Bangkok
นะครับฝาก เอฟ ซี นะครับไปกด subscribe นะครับแล้วก็ฟังเพลงของหมอสุนินนะครับ Party in Bangkok นะครับเดี๋ยวแกจะมีโปรเจกต์พิเศษเนี่ยเยอะมากเพราะว่าหมอสุนินเนี่ยสนิทกับฮิปฮอปเดี๋ยวก็จะทำเพลงอะไรเรื่อยๆแล้วถ้าเกิดผมมีโอกาสทำเพลงอีกหนึ่งเพลงเนี่ยผมก็จะเชิญหมอสุนินเนี่ยมาอยู่ในมิวสิกวิดีโอ
ครับ เหมือนกันครับผมก็จะเชิญนิกกี้มาอยู่ในมิวสิกวิดีโอด้วย
ของผมด้วยครับ ครับผม
แล้วก็นิกกี้อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้คุณหมอสุนิลเริ่มเป็นยูทูบเบอร์แล้ว
อ่า
ก็มีช่อง YouTube ของตัวเองชื่อช่องว่า Super Dog Yo
ผมไป subscribe แล้วนะครับแล้วก็ผมก็ไปดูแล้วนะครับฝาก เอฟ ซี นะครับกด subscribe ช่องหมอหน่อยนะครับนี่ขึ้นให้นะครับ Super Dog Yo
Yo
ฝากเข้าไป sub เยอะๆสักห้าหมื่นคนแสนคนฝากเข้าไป sub หมอสุนินหน่อยนะครับเพราะหมอสุนินเนี่ยน่ารักกับช่องเรามาก เดี๋ยวเจอนะเดี๋ยวเจอหมอสุนินนะ
เจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอก็
มึงเอากูหน่อย
โอโอไม่เอาโกบอย
ก็ก็ ก็บอยก็บอยก็ช่วยสนับสนุนช่อง Super Dog Yo นะครับ
ครับผมไปซับแล้วครับ
แล้วก็ แล้วก็ชอบ
ตอนนี้มีประมาณล้านกว่าซับ
ไม่ถึงฮะไม่ใช่ไม่ใช่ครับเขาเพิ่งเริ่มอ่ะ
โอ้ยไม่ไม่ถึง เพิ่งเพิ่งเริ่มครับ
กูก็ตอนแหลเลย
แล้วก็ปา Party in Bangkok นะครับเป็นเพลงที่สนุกมาก
หมอสุนินแล้ววันไหนจัดปาร์ตี้ตอนกลางคืนอ่ะขอผมมา
ได้ครับเดี๋ยวผมเรียนเชิญให้ทั้งแก๊งเลยครับ
ปาร์ตี้หน่อย เนาะ
น้องก้อยน่ารัก
โอ้ย โอ้ยมันได้ปากแกเอาจริงป่ะ
เอาจริงดิเฮีย
เฮ้ย ว้าว
โอ้ยหน้าตาแกเอาจริงว่ะ จริงดิเฮีย
โย่ก็สวัสดีนะครับสุดท้ายพวกเราสองคนผมกับพี่กบอยก็มาเจอกันนะครับ
ครับ
ก็พี่กบอยฝากบอกอะไรกับคุณหมอสุนิลหน่อยครับ
ก็ต่อยจริงนะครับเมษานี้แน่นอนแต่จะบอกวันอีกทีหนึ่งครับผม
แล้วก็อดีตที่เราโกรธกันอะไรกันเราจบกันแล้วเนาะ
ครับ
เราไม่โกรธไม่เคืองกันเราไม่มีอะไรกันสักอย่าง
ไม่มีครับ
ดึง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  ดึงแรงๆได้
ไม่เอา
คือคุณหมอสุนิลบอกนะ
ไอ้แจ็คแป๊บโฮโดนแล้วนะครับ
คุณหมอสุนิลคุณหมอสุนิลเป็นคนบอกว่าบางทีเราเราเราคุยกันแรงๆใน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 อินเทอร์เน็ตในอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันมันเป็นแค่การที่เราหยอกล้อกันเราไม่ได้เราไม่ได้ทะเลาะกันเราไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรกันนะฮะแล้วก็
ครับ
สุดท้ายเราก็คือพี่น้องกันก็มาทำโชว์กันนะสร้างความ entertain ให้คนในประเทศไทยมีความสุข ผมมีคุณป้าคนหนึ่งอายุเจ็ดสิบสามปีมาทำฟันกับผม
ครับ อืม
อาอาม่าบอกว่าคุณหมอสุนินอาม่าจะบอกอย่างหนึ่งสมัยก่อนอาม่าชาร์จโทรศัพท์สามวันครั้ง ตั้งแต่อาม่ารู้จักคุณหมอสุนินอาม่าชาร์จโทรศัพท์วันละสองครั้ง
ทำไมฮะ
มันหมดเร็ว
อ่าก็คือใช้บ่อยมีคนโทรหาบ่อยๆดูหมอสุนินอ๋อ
ไม่ใช่ดูดูคุณหมอสุนิน ดูบอกอาม่านะชีวิตนี้ของอาม่านะอาม่าดูแค่คุณหมอสุนินกับนิกกี้แล้วอาม่าก็เพลินทั้งวันคุณคิดดูสิครับว่าผู้ใหญ่ผู้สูงอายุเนี่ยนะครับถ้าเราอยากจะให้สมองเขาทำงานเนี่ยนะครับให้เขาใช้โทรศัพท์และแล้วบอกเขาเลยว่าดูนิกกี้ดูคุณหมอสุนินดูโกบอยแค่นี้เขาก็จะมีความสุขตลอดชีวิตแล้วครับเพราะว่าคอนเทนต์ที่พวกเราทำให้เนี่ยเป็นคอนเทนต์ที่ดีแล้วก็สนุกสนุกไม่มีอะไรซีเรียสจริงเปล่านิกกี้
อืม ครับ
จริงครับหมอ
นิกกี้เข้ามาหาหมอหน่อย
โย่
ก็
โย่
โยโยนะครับโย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 ก็นิกกี้นิกกี้เป็นน้องที่น่ารักมาก
โย ครับ
นิกกี้มาถึงเสร็จปุ๊บก็เดินเข้ามาที่บ้านคุณหมอสุนินวันนี้ถ้านิกกี้ไม่ได้เสื้อเสื้อ Superdog hoodie กลับบ้านนิกกี้ไม่ยอมทำรายการนะผมบอกนิกกี้ต้องได้ครับนี่นิกกี้ใส่แล้วเสื้อ Superdog hoodie นะครับก็น้องๆทุกคนนะครับน้องๆจะเป็นนักเรียนหลายๆที่เป็น free size
สั่งได้ไหมครับหมอสั่งได้ไหมครับ
สั่งได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ซุปเปอร์ด็อก นะครับนิกกี้ลองดูสิครับว่าใส่สบายแล้วเป็นยังไง
นี่ นี่ดูนี่นี่ครับผ้าที่ใส่สบายมากเหมือนแบบเหมือน hoodie แบบตัวละเป็นหมื่นเลยอะ
ตัวเป็นหมื่นใช่
อืม
แล้วราคาเท่าไหร่ครับหมอ
ครับ สามพันสองร้อย บาทครับ
โอ้ไม่ไม่แพงนะผ้าดี
อืม
ไม่แพงคือผมเป็นคนตอนนี้ผมผลิตของเป็นแล้ว
ด้วยนะ
ครับ
ผมผมเริ่มทำของดีในราคาถูกให้ประชาชนแล้ว
ครับ
ผมอยากให้ทั่วประเทศไทยทุกบ้านต้องมีผลิตภัณฑ์ของซูเปอร์ด็อกครับ
อืม
เออ
ต้องอย่างนั้นติดต่อที่ไหน ไลน์ ไอ ดี แอท ซุปเปอร์ด็อก เลยนะครับ
โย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  โย
ขอถ่ายรูปหน่อยครับ เอาถ่ายแล้วปกไม่ถ่ายแล้วปก
ขอขอเป็นโกบอยแบบหมอ
โกบอย โกบอยโกบอยโกบอยอยู่ไหนโกบอยวันนี้คุณหมอสุนินใส่รองเท้ากุชชี่กางเกงสามขีดของแม็กซิมโกบอยรู้จักหรือเปล่ากางเกงโฮเอ็มอะโกบอยเคยใส่ไหมนี่เสื้อยืดของซูเปอร์ด็อกนาฬิกาโรเล็กซ์ wristband ก็ซูเปอร์ด็อกโอ้โหไม่เคยใส่ใช่ไหมแล้วจะมาท้าผมต่อยโทรมาหาผมไม่รู้กี่ครั้งแล้วผมรำคาญตอนผมอยู่สวิตเซอร์แลนด์ก็โทรมาหาผมตอนหกโมงเช้าที่นู่นผมต้องรับโทรศัพท์คุณนี่นะผมเหนื่อยแล้วขอร้องเถอะโกบอยไม่ต้องโทรหาผมอีกแล้วถ้าคุณไม่คิดจะมาหาผมนิกกี้ถ้ามันไม่มานะไม่ต้องมาคุยเรื่องนี้กันอีกแล้วผมจะต่อยกับมันโกบอยมาพนันกันถ้าคุณชนะผมจะให้แชมพูของผมเนี่ยนะกันผมร่วงเนี่ยนะแก้หัวล้านให้คุณไปใช้หกเดือนแบบฟรีๆมึงจะเอากี่ขวดก็ได้กูก็จะให้มึงหมดเลยแต่ถ้ามึงแพ้มึงต้องซื้อกล่องของขวัญคริสต์มาสของซูเปอร์ด็อกนะครับมูลค่า สามหมื่นห้าพัน บาทมึงต้องซื้อรายได้ที่กูได้จากมึงเนี่ยนะกูจะเอาไปบริจาคให้ชุมชนสารมัด นิกกี้นิกกี้เป็นพยานนะคราวนี้ถ้านิกกี้มากับมันแล้วถ้าเกิดมันไม่ต่อยนิกกี้ต้องต่อยกับหมอนะแต่ถ้านิกกี้แพ้นะนิกกี้ต้องซื้อกล่องเล็กชุดของขวัญชุดเล็ก เจ็ดพันห้าร้อย บาทแต่ถ้านิกกี้ชนะคุณหมอสุนิลยกให้นิกกี้เลย เจ็ดพันห้าร้อย บาทนิกกี้คุณหมอสุนิลเป็นคนพูดคำไหนคำนั้นคือแต่หมอสุนิลเริ่มรำคาญโกบอยแล้วคือคือไม่ไม่ขอรับโทรศัพท์คนคนนี้อีกแล้วนะครับถ้าแน่จริงก็มาเลย บ้านผมอะ search ง่ายจะตาย search ใน Google คุณหมอสุนิล Super Dog โย่ใครๆก็เจอใครๆก็รู้จักโย่ใครๆก็รู้จักใครๆก็รู้จักโกบอยโย่โกบอยโย่โกบอยโย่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 โกบอยเรามาเจอกันเลย วู้โย่